สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมพืชเศรษฐกิจกันนะครับ สิ่งสิ่งนั้นก็คือนี่ครับ เพื่อนก็คงเห็นนะครับ ก็คือปาล์มน้ำมันนั่นเองครับ เรามาชมกันนะครับวันนี้ ปาล์มน้ำมัน ลุงบุญจะพาเพื่อนๆมาชมเกี่ยวกับเกสร ทลายลูกตัวผู้ทลาย ลูกตัวเมีย เกสรตัวผู้ทลายลูกตัวเมียนะครับ มาชมกันครับว่า จะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นทลายเกสรตัวผู้นะครับ ซึ่งเพิ่งจะแตกออกมาใหม่นะครับ ยังไม่มีฝุ่น ละอองของเกสรตัวผู้นะครับ ก็เพิ่งจะออกมานะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะพาเพื่อนเพื่อนนะครับ มาชม เกสรตัวผู้นะครับที่เขามีฝุ่นละออง หรือที่เรียกกันว่าสเปิร์มนั่นแหละครับ นี่ครับ อยู่ต้นเดียวกันนะครับอยู่ต้นเดียวกันนี่ครับ เขาก็เริ่มแตกออกมาเป็นละอองนะครับนี่ครับเป็นฝอยแบบแป้งนะครับ ก็ในหนึ่งต้นนะครับ ก็จะมีทลาย เกสรตัวผู้นะครับนี่ครับนี่ครับเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นละอองนะครับ เมื่อมีลมนะครับ เมื่อมีลมพัด เขาก็จะปลิวไปตามลมนะครับนี่ครับ เมื่อมีลมพัดแรงๆนี่ครับก็จะปลิวไปตามลมเป็นฝุ่นละอองคล้ายๆแป้งนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า อ่านู่นครับเห็นไหมครับลมพัดเขาก็ปลิวนะครับ เมื่อเกสรตัวผู้เนี่ยครับ ไปตก อยู่ในทลายของตัวเมียนะครับ ก็จะได้รับการผสม ก็จะให้ลูกอ่อนขึ้นมานะครับนี่ครับ เป็นทลายตัวเมียนะครับอยู่ด้านล่างนี่เองครับนี่ครับ เขาก็ได้รับการผสม จากเกสรตัวผู้นะครับซึ่งอยู่ด้านบนเนี่ยครับ ตกลงมาก็ทลายนี้ก็ให้ลูกเยอะนะครับติดลูกดีมากๆครับ เพราะว่า ทลายตัวผู้นะครับเกสรตัวผู้อยู่ติดกันนะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับเขาก็จะมีทลายตัวผู้และ เกสรตัวผู้และทลายตัวเมียนะครับ ทลายลูกนะครับ นี่นี่ครับจะอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ จะมีเกสรตัวผู้ และ ทลายลูก ซึ่งเป็นเกสรตัวเมีย อยู่ในต้นเดียวกัน เขาก็จะผสม เกสรได้ดีและก็ติดลูกได้เยอะนะครับ นะครับและ ก็ยังมีอีกนะครับ บางต้นนะครับมีแต่เกสรตัวผู้นะครับ ไม่มีทลาย ลูกหรือว่าไม่มีเกสรตัวเมียนะครับ และก็บางต้น ก็จะมีแต่ ทลายลูกหรือว่าเกสรตัวเมียอย่างเดียวนะครับ อาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลุงบุญจะพาไปชมนะครับที่ มีแต่ เกสรตัวเมียมีแต่มีแต่ถ้าลายลูกตัวเมียนะครับ มาชมกันครับ ครับ นี่ครับ ต้นนี้มีแต่เกสร อ่าถ้าลายตัวเมียมีแต่เกสรตัวเมียนะครับ ไม่มีเกสรตัวผู้ออกมาเลยนะครับ แต่ทำไม ถึงติดลูกเยอะนะครับ เพราะว่าบริเวณ ในสวนนะครับ จะมีต้นที่มีเกสร ตัวผู้อยู่นะครับ และก็จะมีต้นที่มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียนะครับ ก็เมื่อลมพัด สเปิร์มหรือว่าเกสรตัวผู้มานะครับก็ จะได้รับการผสมนะครับอย่างสมบูรณ์แบบนี่ครับลูกก็จะติดเยอะนะครับนี่ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเกสรตัวผู้นะครับแต่ก็ให้ลูกเยอะนะครับนี่ครับ เพราะว่าในสวนแต่ละสวนนะครับ ก็จะมีปาล์มที่มีเกสรตัวผู้ อยู่เยอะเช่นกันนะครับ นี่ครับ เป็นปาล์มที่มีแต่เกสรตัวผู้นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีเกสรตัวเมียนะครับมีแต่เกสรตัวผู้นะครับ ก็จะ ให้แต่สเปิร์มให้แต่เกสรตัวผู้นะครับ ก็ เขาก็เรียกกันว่า ต้นผู้นะครับ ซึ่งให้แต่เฉพาะ ถ้าลายดอกตัวผู้หรือให้แต่เกสรตัวผู้ออกมาเท่านั้นนะครับ ก็เกสรนี้แหละครับ จะโดนลมพัดปลิว ไปทั่วทั้งสวนนะครับ ต้นต่อต้นต้นต่อต้นก็จะทำให้ต้นตัวเมีย ซึ่งมีเกสรตัวเมีย มีทลายลูกตัวเมียอยู่นะครับก็จะทำการติดลูกได้ดีนะครับ ครับก็เนื่องด้วยเหตุนี้แหละครับจึงทำให้ เกษตรกรผู้ปลูกสวนยาง พารากันนะครับ ทำการตัดต้นยางออกเพื่อทำการปลูกปาล์มนะครับเพราะว่าปาล์มเขาก็ให้ผลผลิตที่ เยอะนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจ คู่แข่งกันเลยนะครับ ปาล์มน้ำมันยางพารา เขาจะคู่เป็นคู่แข่งกัน เพื่อนๆที่ทำการปลูก ยางพาราก็ หวนมาปลูกปาล์มน้ำมัน ส่วนเพื่อนๆที่ปลูกปาล์มน้ำมัน ก็จะมีสวนยางพาราควบคู่กันไปนะครับ ก็สามารถที่จะ ผลัดเปลี่ยนกันไปในเวช่วง ฤดู ต่างๆนะครับ ช่วงที่ฝนตกก็จะได้รับผลประโยชน์จากปาล์มน้ำมัน ช่วงที่ หยุดกรีด ยางพาราในช่วงหน้าแล้งก็จะได้ผลประโยชน์จากปาล์มน้ำมันนะครับ ในแต่ในช่วงที่ ปาล์มของเรานะครับ ขาดลูกนะครับปาล์มของเราขาดลูก ก็จะได้ผลประโยชน์จาก ยางพารา นี่แหละครับเป็นพืชเศรษฐกิจ ควบคู่นะครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมา ทำความรู้จักกับเกสรตัวผู้ ของปาล์ม น้ำมันและ เกสรตัวเมียและ ทลายลูกตัวเมียนะครับ ของปาล์มน้ำมันกันนะครับ เรามาเรียนรู้มารู้จักด้วยกันนะครับแต่หากเพื่อนๆมีแนวคิด มีความรู้ที่สามารถที่จะแบ่งปันกันได้ก็ให้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะทำการตัด ดึงเกสรนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับนี่ครับ เป็นลักษณะเกสรนะครับ ของปาล์มน้ำมันเป็นเกสรตัวผู้นะครับนี่ครับ นี้เขายังไม่ บานนะครับยังไม่แตกสเปิร์มหรือว่าไม่แตกฝุ่นเกสรให้เราเห็นนะครับ หรือว่าเขายังไม่แก่นั่นเองครับ นี่ครับ ก็ มีทุกต้นนะครับแต่บางต้นก็มีแต่เฉพาะ ทลายลูกหรือว่าเกสรตัวเมียอย่างเดียว บางต้นก็จะมีแต่ เกสรตัวผู้อย่างเดียว บางต้นก็จะสมบูรณ์เพศนะครับ อ่านี่ใช่ครับลุงก็นึกขึ้นมาได้นะครับ อ่า มีสองเพศในต้นเดียวกันก็คือถ้าเรียก กันทั่วไปก็คือต้นสมบูรณ์เพศนะครับ คล้ายๆกับละกอนั่นแหละครับ เป็นต้นสมบูรณ์เพศ ต้นแบบนี้ก็จะให้ลูกที่ดกนะครับ อ่าให้ทลายที่ติดลูกดกมากๆนะครับ เพราะว่าเขามีเกสรทั้งตัวผู้และตัวเมียในต้นเดียวกันนะครับ ครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ มาชม ปาล์มน้ำมันนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจของเรานะครับเคียงคู่ไปกับยางพารานะครับ ครับวันนี้ก็ขอฝาก เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็น มี คำชี้แนะติชมก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับลุงบุญยินดีที่จะ รับฟังคำชี้แนะจากเพื่อนๆนะครับถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้ ในเชิง การเกษตรด้วยกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจลุงบุญเพื่อลุงบุญจะได้ทำคลิป ดีๆเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับจงโชคดีมีชัยมีความสุข คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ